ในช่วงของการเริ่มดำเนินโครงการ พวกเราชาว U2T ได้ลงพื้นที่สำรวจชุมชน วัด ตลาด และโรงเรียน เพื่อทำการวิเคราะห์หาจุดแข็งจุดอ่อนของตำบล พร้อมกับมอบหน้ากากอนามัยแก่ชุมชน หลังจากสำรวจพื้นที่ก็พบว่าคนในตำบลส่วนใหญ่มีรายจ่ายในการอุปโภคบริโภคค่อนข้างสูง ซึ่งไม่สมดุลกับรายได้ พวกเราชาว U2T จึงเล็งเห็นปัญหาและร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหานี้ เราจึงได้จัดทำโครงการขึ้นมาทั้งหมด 3 โครงการ ทางทีม U2T และผู้นำชุมชนทุกฝ่ายได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติ เพื่อออกแบบพื้นที่ตามศาสตร์พระราชา ได้มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ และได้มีการจัดทำโรงเพาะเห็ด และโรงเรือนปลูกพืชผักสวนครัว แต่เนื่องด้วยช่วงเวลานั้นเป็นช่วงระบาดของสถานการณ์โควิด-19 ทำให้พวกเราไม่สามารถปฏิบัติงานภายใต้โครงการได้ ทางทีม U2T และผู้นำชุมชนรวมถึงชาวบ้าน จึงได้ร่วมกันทำความสะอาดโรงพยาบาลสนาม และได้มีส่วนร่วมในการทำอาหาร เพื่อนำไปมอบให้ผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พักคอยของตำบลเพนียด ชาวบ้านร่วมกับทีม U2T ได้ร่วมกันผสมดินพร้อมปลูก โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ภายในชุมชนมาทำเป็นดินแบบออร์แกนิก เพื่อให้คนในชุมชนได้นำกลับไปใช้ในทางการเกษตร และจัดจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนต่อไป ซึ่งก่อนที่เราจะนำดินออกไปจำหน่าย เราได้นำดินไปทดลองปลูกพืชผักสวนครัวในโครงการของเราอีกด้วย หลังจากออกแบบบรรจุภัณฑ์พร้อมขายแล้ว พวกเราก็ได้เจาะกลุ่มตลาดให้กว้างขึ้น โดยเน้นไปทางการขายออนไลน์และกำหนดกลุ่มตลาดให้มากขึ้น ทางทีม U2T เห็นความสำคัญของการพัฒนาอาชีพช่างก่อสร้าง จึงได้จัดทำโครงการร่วมกับชาวบ้าน ได้ร่วมกันออกแบบปรับภูมิทัศน์ใหม่ และร่วมกันทำความสะอาด เพื่อจัดทำสถานที่ไว้ใช้ในการจัดจำหน่ายสินค้าภายในชุมชน และต่อยอดต่อไปในอนาคต ก่อนการจัดอบรมดอกไม้จันทน์ทางทีม U2T พร้อมกับผู้นำชุมชนได้ร่วมกันจัดสถานที่และวัสดุอุปกรณ์ให้แก่ชาวบ้าน เราไปชมภาพกิจกรรมการทำดอกไม้จันทน์กันเลยค่ะ พวกเราชาวตำบลเพนียดมีความต้องการที่จะดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อต่อยอดโครงการให้สามารถบูรณาการกับกิจกรรมต่างๆได้ พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยในการดำเนินโครงการและขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ